สวัสดีครับร้านกรนะครับ ผมรับ pre-order ญี่ปุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับ ก็ ตัวนี้ตัวใหม่สุดเลยนะครับของญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมขอ3 นาทีนะครับ ให้ลูกค้าไปดูอัลบั้มว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับร้านกรนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ 70 แจ็คนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับ ก็ไปที่ Line นะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ปกตินะ ค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่โทษกดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ @kron นะครับ KRON นะครับ ก็คือชื่อร้านผมเลย at นะครับ มี at ด้วยนะ KRON นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ จะมาหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับ กดไปได้เลย กดปุ๊บ มันจะนำทางมาให้เลยนะครับ อยู่คลอง1นะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะอย่างเงี้ย ผมอยู่อยุธยานะ กดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับ อยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู โทษที Shopee มาแล้วนะครับ ลูกค้า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมานิดนึง นี่คือโปรโมชั่น จะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะปุ๊บ เหมือนกันผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่นแวนเวิร์นะครับ วิทยาให้หมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ Facebook IG นะครับ แผนที่ตรงนี้ เอ้ย อัลบั้มกดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลย มีโปรโมชั่นให้ นี่คือ Line นะครับ ตรงนี้คือลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ เพราะว่ามันหาไม่เจอมันเยอะ มันมีเป็นพัน มันมีเป็นพันๆนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ เลื่อนได้นะครับ เห็นไหม กระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้าง ดาว 70 นะครับ พวกนี้ก็เป็นแฟชั่น พวกรันสตาร์ มูฟ อะไรพวกนี้นะ CX คลาสสิก แจ็ค แล้วก็แวน3อัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เล็กๆนะ กดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้ หมวกนะครับ แจ็คญี่ปุ่นนะครับ นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ สมมุติว่า เอาทำลายปุ๊บนะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะขอรูปเพิ่มจะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับเลื่อนครับ YouTube เลย
สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ
แล้วก็กดตรงนี้นะครับสมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ กดตรงนี้นะครับกดปุ๊บนะครับกดคำว่าสั่งซื้อทีนึงปุ๊บมันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหมถ้าไม่มีคือหมดนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับก็คือเป็นรุ่น US Originator นะครับ เป็นรุ่น Star Buy นะครับ Star and Buy นะครับสมัยก่อนบ้านเราก็มีเนาะเยอะเลยแล้วก็สมัยก่อนที่ผมขายอยู่อ่ะตัวนั้นขายดีมากนะครับของญี่ปุ่นเหมือนกันนำเข้ามาเองจะเป็น ทำเก่าใครที่ซื้อกับผมเมื่อประมาณ 8-9 ปีนะ4 8 ประมาณ8 ปีนะครับที่เป็น Star Buy นะและเป็นทำเก่าอ่ะทำเซอร์อ่ะตัวนี้จะเป็นเก่าๆนะครับนั่นแหละตัวนั้นขายดีมากนะครับอันนี้คือเป็นชุดใหม่แล้วนะครับเป็น US Originator นะครับ ก็เดี๋ยว ตัวนี้เป็นกล่องใหม่เลยนะครับของ US Originator นะครับเฉพาะกล่องนี้นะถ้าเป็นกล่องธรรมดาก็จะเป็นสีดำธรรมดานะครับโลโก้ Converse นะครับฟอนต์เก่านะครับ มีข้างนี้นะแล้วก็ข้างนี้นะครับ ก็ ชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นนะครับAll Star นะครับ US US คือ US Originator นะครับแล้วก็ Star and Buy นะครับ High คือหุ้มข้อนะครับแล้วก็ CM JPN คือ CM คือความยาวเท้านะครับพยายามดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ US US นี่คือ US นะครับไซส์ US ก็คือ8 US นะครับ 8.5 US นะครับประมาณนี้ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับได้กระดาษห่อนะครับกระดาษห่อของ Converse ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้านะครับลูกค้าคนนี้ซื้อ4คู่นะครับคือสั่ง3คู่ยังไม่ได้ของเลยสักคู่เดียวนะครับ ก็คนนี้เนี่ยที่เขาดูเว็บญี่ปุ่นมานะครับดูเว็บญี่ปุ่นมาแล้วเขาก๊อปลิงก์มาให้ผมเลยให้ผมหาให้หน่อยนะครับผมก็หาให้แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็เป็น จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็ของคนเดียวกันนะครับจะเป็นตัวดาวนะครับ100 ปีกล่องไม่ขีดนะครับผมเรียกกล่องไม่ขีดเนาะ กล่องนี้เลยนะครับเป็นดาวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ สวยเลยนะครับตัวนี้ เป็นผ้าแคนวาสปกตินะครับ มาพร้อมกับลวดลายของธงชาติอเมริกานะครับก็คือธงชาติของอเมริกาก็คือเป็นขาวแดงนะครับแล้วก็เป็นดาวดาวคืออยู่ตรงนี้ตรงลิ้นนี่คือดาวนะครับ เป็นผ้าแคนวาสตรงเป็นดาวเหมือนกันนะครับ ก็ US Originator ก็เทียบเท่ากับบ้านเราคือ70นะครับ คือขอบผ้าอยู่แล้วทุกรุ่นที่มาจากญี่ปุ่นคือขอบผ้าไม่ว่าจะเป็นดาวรองเท้าเด็กก็คือขอบผ้าหมดนะครับ ขอบผ้านะครับ แล้วก็พื้นเคลือบเงาแต่มันจะไม่เงาเท่า70บ้านเรานะครับอันนี้จะเงาเห็นไหมเงาวิ้งวิ้งนะครับ แต่70บ้านเราจะวิ้งกว่านะครับจะเงากว่านะครับ พื้น All Star เหมือนเดิมปกติ ธรรมดานะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับข้างหลังก็จะเป็นดาวนะครับ เป็นดาวนะครับ แต่ละข้างไม่เท่ากันนะครับเพราะมันเป็นลายของผ้านะครับ ลายของผ้า ผ้าผืนหนึ่ง แล้วก็ตัดเป็นรองเท้านะครับ นี่คือลายของผ้า เพราะฉะนั้นลวดลายจะแต่ละข้างแต่ละคู่จะไม่เหมือนกันนะครับเส้นก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหม เส้นสลับก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสกรีนคือทำเป็นรองเท้าแล้วแล้วมาสกรีนนั่นคือต้องเป็นลายเดียวกันนะครับอันนี้ผมพูดเอาไว้ให้นะครับ ก็เผื่อคนถามว่าเอ้ยทำไมข้างซ้ายข้างขวาคนละลายนะ อ๋อโทษทีแล้วก็ตรงส้นนะครับก็จะมีปั๊มนะครับ US Originator นะครับ มี2รุ่นนะคือหุ้มข้อกับไม่หุ้มข้อนะครับ ญี่ปุ่นแปลกหุ้มข้อไม่หุ้มข้อคือราคาเดียวกันนะครับ ตัวนี้ 9,000 กว่าเยนนะครับ ก็ตัวนี้ยังไม่มีในอัลบั้มผมเลยเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับเพราะว่าผมก็ ไม่มีเวลาเข้าไปดูเหมือนกันบางทีลูกค้าก็เอามาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นลวดลายตัวนี้จะเป็นสีกรมนะครับไม่ใช่สีดำนะสีกรม อาจจะมองเป็นสีดำนะแต่จริงเป็นสีกรมนะครับเดี๋ยวนี้ เวลาผมบอกนิดนึงนะครับเวลาลูกค้าขอรูปเพิ่มเนี่ยรูปกับรูปโปรไฟล์รูปโปรไฟล์คือรูปพื้นขาวกับรองเท้านะครับอันนั้นคือสีที่เหมือนสุดนะครับอย่างพวกเนี้ยผมถ่ายรูปไปอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมือนตัวจริงเพราะว่าไฟในร้านผมอาจจะเป็นสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยอย่างเงี้ย ลูกค้ามองเป็นสีดำใช่ไหมครับพอหันอีกข้างหนึ่งเป็นสีกรมนะครับอยู่ที่ไฟนะก็คือผมพูดเอาไว้ว่าการถ่ายรูปมันไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีกรมนะครับ ข้างในก็เป็น All Star ปกตินะครับ ปั๊มคำว่า US Originator ไว้นะครับ คือเป็นชื่อรุ่นนั่นเองเหมือน70อ่ะ70ก็จะมีปั๊ม70นะครับ ประมาณนี้ มา
ไม่บอก
เดี๋ยวเอาขาออกก่อน
เรื่องใหม่เลย
เดี๋ยวหนูทำคลิปอีกคลิปนึงก็ได้อันนี้มาแล้ว หมุนเล่นไปก่อน หมุนเล่นไปก่อนเอาสวัสดีลูกค้ายัง
สวัสดีค่ะลูกค้า
หมุนเล่นไปก่อนอันนี้ออกไป
เอาปลาถาม
เดี๋ยว ข้างในก็จะเป็นพื้น All Star พื้น All Star คือถอดไม่ได้นะครับ คือพื้นถอดไม่ได้นะครับ
ออกไม่ถอดไม่ได้ มันถอดไม่ได้
ถอดไม่ได้
แล้วป้าหนูขอร้อยอีก
<coughs> อันนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้ ก็ หนูดูนี้ไปร้อยเชือกไป ก็จะมีป้าย
ร้อยไง
US Originator คือตรงนี้นะครับ
ร้อยไง
มาด้วยอันนี้คือเป็นป้ายปกติของ Converse อยู่แล้วที่ ทุกคู่ต้องมีนะครับทุกคู่ต้องมีก็ประมาณนี้นะครับ US Originator นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมีหุ้มข้อกับไม่หุ้มข้อนะครับ ราคาเดี๋ยวผมจำไม่ได้ ต้องเข้าไปดูในอัลบั้มประมาณ 5,500 5,500 สิ 5,500 5,900 นะครับ ก็ตัวนี้มีคนซื้อแล้วนะครับ แบบญี่ปุ่นเยอะนะครับแบบญี่ปุ่นเยอะแจ็คเนี่ยเพียบเลยนะครับ ยังไงสนใจทักมาได้เลยนะครับก็ดูได้ที่ Line นะครับ @kron นะ แล้วก็ร้านเปิดทุกวันนะครับผมที่ร้านมีโชว์อยู่นะครับก็ โชว์คือเอามาโชว์ให้ลูกค้าได้ลองไซส์นะครับลองไซส์ แล้วก็มาเทียบกันว่าจะเอารุ่นนี้ไซส์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ป้าหนูร้อยถูกไหมอ่ะ
ไม่ถูกมั่วเลย ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้ายังไงฝากด้วยนะครับร้านก่อนนะร้านเปิดทุกวันไหมลูก
ตรงไหนเนี่ย เปิดทุกวัน
ปิดกี่โมง
ปิด 2 ทุ่ม
เปิดกี่โมง
เปิด 6 โมงเช้า
โอเคร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่รังสิต
คลองอะไร
คลอง 1
โอเค
สะพานแดง
สะพานแดงถูกต้องก็ออกมาซื้อตึกพาณิชย์เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันออนไลน์เยอะนะครับอย่างโปรโมชั่นเนี่ยก็ Shopee Lazada Line อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ลูกค้าได้ถูกลงนะครับก็ happy ไป Shopee ก็ได้ผ่อนนะครับก็ลูกค้าก็ผ่อนกับ Shopee เอานะครับก็ได้รองเท้าไปผ่อน3 เดือน5 เดือน6 เดือน7 เดือนปีหนึ่งก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับอย่างคู่นี้ก็ผ่อนเดือนละ300 400 500อยู่ประมาณนี้เองนะครับถ้าซื้อใน Shopee นะ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงฝากด้วยนะครับร้านก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ